สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ วันนี้นะครับ ไอ ดี หลักของผมนะครับ ขึ้นบราวน์นักรบเป็น เก้า ดาวแล้วนะอ่าซึ่ง เก้า ดาวบวกสองนะครับ ตัวนี้บอกเลยนะครับว่าควรจะต้องขึ้นเป็นร่าง เก้า ดาวนะ เพราะว่าเป็นร่างที่โคตรเท่โคตรเจ๋ง คนไทยออกแบบครับ แน่นอนที่สุดนะ คนไทยออกแบบอยู่ที่ร่างนี้นะครับ ก็ เกือบตรงกับต้นฉบับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าในเกมอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะเจ๋งอยู่เหมือนกันนะซึ่งการขึ้นขึ้นร่างเก้าดาวครับของตัวบราวน์นักรบนะครับก็จะได้กบม่วงในภารกิจพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยมีคนคอมเมนต์มาเยอะอยู่เหมือนกันครับว่าพี่ทำไมมันดูแบบปุ๊กปิ๊กอะดูปุ๊กปิ๊กน่ารักไปนะครับ ดูแบบตัวจิ๋วนะแต่ผมมองว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถ feedback ผู้พัฒนาได้ ผมว่ามันน่าจะมีการปรับสเกลได้นะ คือผมลืมคิดไปว่า Ranger เนี่ยมันออกแบบออกมาเนี่ยแต่ละตัวมันก็มีสเกลที่ไม่เท่ากันนะครับอ่าไม่แน่ใจว่าเคยมีการปรับสเกลบ้างไหมนะ แต่เท่าที่สังเกตเนี่ยรอบ collabo สเกลมักจะใหญ่เป็นพิเศษ ซึ่งอย่างบางรอบเนี่ยอย่างตัวเมกุมินสเกลแบบโคตรจะใหญ่เป็นพิเศษนะ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ทราบสาเหตุเลยจริงๆนะว่าทำไมสเกลแต่ละตัวไม่เท่ากัน แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ย collabo มักจะมีสเกลที่ใหญ่กว่า Ranger ตัวปกติ หรือว่าตัวแสงมืดของตัวเกมนะครับ เหมือนแบบเน้นให้มันชัดหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะะลอง feedback ดูนะครับเผื่อตัวเกมเขาจะปรับสเกลนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยตัวของเจ้าบราวน์นักรบช้างเนี่ยมัน เอ้ยแต่ผมดูเอ้ยแต่ก็เท่าเดิมเท่าเดิม ยังคงยังไม่ได้มีการปรับนะ ดูอย่างตัวนี้นะครับ อันนี้คือแบบจิ๋วไปเลยนะ เออฉะนั้นก็ลอง feedback ดูแล้วกันนะครับ อ่ะส่วนใครนะที่อยากได้ Ranger อ่ะแบบรีวิวปุ๊บโอ้อยากได้สุดๆเลยนะ Ranger Gear Pack ของเดือนนี้น่าจัดมากๆครับ ก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ MARU SHOP ราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มครับ เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เลยนะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับสินค้า flash sale นะต้องติดตามร้านค้านะราคาจะถูกเป็นพิเศษนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็ผู้ติดตามนะครับเพจกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนปลอดภัยไว้ใจได้นะสนใจรีบไปจัดด่วนๆเลยครับแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับ MARU SHOP ราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มอ่ะใครพร้อมไปจัดได้เลยนะขอได้ Ranger ให้ได้เกียร์นะครับที่ร้าน MARU SHOP นะครับ อ่ะมาครับเก้าดาวบวกสองครับอีกสองตัวนะครับร้านค้าอ่ะร้านค้าเนี่ยผมพลาด น่าจะมีสองวันมั้งนะครับก็อดทนนะอีกสักสองวันคือวันนี้ผมยังไม่ได้เก็บอ่ะวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะได้ตัวที่สามนะครับส่วนตัวที่สี่นะครับอยู่ในตาราง login รายเดือน ซึ่งผมก็จะได้วันที่สิบเก้าอันนี้ต้องอดทนนิดนึงนะเออนะครับเพราะว่าไม่แยกจะเติมเยอะแยะมากมายของผมจะได้เป็นวันที่สิบเก้านะเพราะว่า login ไวฉะนั้นเนี่ยวันที่สิบเก้าตัวนี้ผมจะเก้าดาว max จะโหดจะตึงแน่นอนนะครับอ่ะ ไอ ดี นี้ผมพยายามจะปั้นให้โหดข่าวนี้กลายเป็นว่าตาม ไอ ดี หกแล้วนะ ไอ ดี หกผมยืนมัดสามแล้วอะบินดุนะครับยืนมัดสามแต่ ไอ ดี นี้เนี่ยยืนเพชรหนึ่งอ่ะโอเคค่อยๆปั้นกันไปยังดีที่ไม่หลุดไปยืนเพชรสองนะครับอ่าซึ่งได้ตัวนี้มาผมว่า แจ่มค่อนข้างจะแจ่มพอสมควรนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ความสามารถอ่ะเน้นตรงนี้ก่อนเพื่อนๆถามกันเข้ามาหลายคนนะว่าควรจะให้ได้ความสามารถอะไรนะครับคืออันดับหนึ่งผมให้เป็นร่างโคลนบวกเพราะมันเป็นเวอร์ชันบวกน่าจะติดโกงมากๆนะครับอันดับสองผมว่าจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับ Last Attack คือ Last Attack เนี่ยมันจะดีกว่าฟื้นพลังนิดนึงตรงที่ว่า Last Attack เนี่ยมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าออกหนึ่ง skill อยู่ที่ว่าจะออก skill อะไรครับส่วนฟื้นพลังก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่ามันสุ่มติด แปดสิบเปอร์ซึ่งถือว่าก็ rate สูงอยู่เหมือนกันนะซึ่งพอฟื้นพลังขึ้นมาเนี่ย Ranger แม้จะมีพลังแค่ เจ็ดสิบเปอร์แต่มันก็โกงนะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติแบบอยากจะ save นะครับในส่วนของอ่าตัวที่เซตความสามารถเก้าดาวเนี่ยสามอันนี้ผมว่าได้อันไหนก็ได้หมดยกเว้นอันเนี้ยที่ได้ฟื้นฟูท่านเนี่ยแนะนำว่าควรจะต้องเปลี่ยนนะครับ อ่ะดู status นิดนึงนะบวกสองครับคือพลังโจมตีไกลให้แบบโคตรโกงอยู่เหมือนกันนะตัวนี้นะครับจุดเด่นหลักๆเลยนะครับก็คือหนึ่งค่อนข้างจะถึกนะครับสองค่อนข้างจะมีความแม่นเพราะว่าพอมี skill ปวดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบแม่น skill เยอะมากขึ้นนะครับสามครับติดความสามารถค่อนข้างจะดีนะครับก็คือติดนะครับแร่นืดค่อนข้างจะดีมากครับแล้วก็ความสามารถเริ่มต้นก็อย่างที่บอกว่าบางช่วงติดเหมือนจะติด เจ็ดสิบห้าเปอร์เลยนะแต่นี้คือจริงๆมันติด ห้าสิบเปอร์นะครับเป็นการสุ่มนะครับส่วนความแรงของ damage เนี่ย ไอ ดี ห้าผมใช้อัปเกรดธาตุไม่มีพลังชีวิตแล้วแบบโอ้โหมันยังแบบโคตรโกงเลยนะแต่เบื้องต้นผมบอกก่อนตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติใช้ Hyper Max กับใส่เกียร์พื้นฐานธรรมดาเนี่ยก็จะได้ความเก่งพื้นฐานอ่ะอยากโหดต้องมีเกียร์ดีๆตัวนี้ผมก็ยังมองว่าถ้าสมมติแบบร่าง Hyper Max นะครับใส่เกียร์ธรรมดาเนี่ยก็ยังไม่ถึงขั้นแบบเวอร์วังอลังการนะตัวนี้คือเกียร์ถึงพึ่งได้โหดจัดและที่สำคัญเท่สุดๆนะครับ skill หนึ่งนิดนึงนะก็กว้าง สี่ร้อย จุด cooldown skill สี่วินะครับ damage ทะลุกระเด็นครับอีก skill หนึ่ง buff ห่างป้อมไปนิดนึงแต่ก็มองเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันจะได้กันระยะให้เพื่อนนะกว้าง สามร้อยสิบ จุด cooldown skill เก้าวินะครับเกียร์มีเกียร์ดีหน่อยเอาผมเนี่ยใส่ตามนี้ นี่เอาตามนี้พอนะครับอ่าหลบอาจจะไม่ต้องเยอะ แปดสิบแปด ก็ได้อ่าต้านเยอะนิดนึงครับเดือนนี้ก็ยังไหวอยู่ของผมนะครับตีบวกศักยภาพ สี่ จุดจริงๆสามารถตีบวก ห้า จุดก็ได้แต่ว่าสี่จุดก็พอนะเพราะว่าอีกจุดหนึ่งนะครับป้องกันการกระเด็นถอยหลังซึ่งตัวนี้มันเป็น skill กระเด็นถอยหลังนะฉะนั้นเนี่ยตีบวกศักยภาพตรงนี้เข้าไปเนี่ยมันจะต้านการกระเด็นถอยหลังได้ไม่เหมือนกับผลักไปยังแนวหลังนะคนละอันนะไม่เหมือนกับเล็มครับเล็มนี่จะเป็นผลักไปยังแนวหลังซึ่งมันคนละอันมันก็เลยกันไม่ได้นะอันนี้มันกันกระเด็นนะครับอาจจะลองไปดูกันนิดนึงนะ ตีบวกสองนะครับจะแรงขึ้นสักแค่ไหน ก็อาจจะไม่ได้ตึงคือไอดีนะผมแบบเสียดายมากนะครับที่ตามล่าหาเกียร์มืดมาทุกรอบก็ยังเปิดไม่ได้คงคิดว่าน่าจะต้องแบบ ไม่ไม่น่าละไม่น่าละเหลือบไปดูขนนกแล้วแบบไม่น่าละกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยอาจจะได้เกียร์มืดสักสักอันนึงนะจากด่านวิ่งนะสรุปไม่ได้คือผมก็อย่างที่บอกครับอยากเทกกระโหลกตัวเองอีกรอบหนึ่งนะที่แบบว่าหลับนะครับไม่งั้นนะผมมีเกียร์มืดแล้วคือเสียดายนะ คือเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายครับคือมันต้องต้องซื้อขนเอ่อต้องซื้อรูบี้อยู่แล้วนะแต่ผมดันหลับแล้วดูครับ นี่หนึ่งทีก็ เอ่อถามว่าแรงมากไหมก็ยังไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดมีอัปเกรดธาตุก็น่าจะโหดถ้าเกิดไปเทียบกับตัวทั่วไปที่ถือว่าแรงนะอันนี้น่าจะต้องตีประมาณสัก เจ็ดทีเห็นจะได้ อันนี้ห้าทีหกทีอ่ะประมาณนี้แล้วกันห้าหกทีหมดหลอดแต่ว่ามันเพิ่งจะเก้าดาวบวกสองนะถ้าเก้าดาว max นะครับมีอัปเกรดธาตุอันนี้น่าจะทีเดียวหมดหลอดได้อยู่นะครับนี่ซึ่งซึ่งข้อดีของมันนะถ้าร่ายเวทของมันอ่ะไม่ต้องรอเลยมาถึงช้างก็ขึ้นมาเหยียบเลยนะครับมันค่อนข้างจะโกงมากๆอาจจะมีท่า buff ที่แบบว่าอ่าช้าไปนิดนึงแล้วก็เป็นตัวที่เอาจริงๆนะคือหลายๆตัวที่มี skill buff เนี่ยมักจะออก skill buff ที่ค่อนข้างจะถี่อันนี้เป็นอัลกอริทึมนะไม่ได้จำเป็นว่าแบบจะต้องอยู่ที่ skill หนึ่ง skill buff หรือแบบอยู่ที่ skill สองนะไม่ได้เกี่ยวนะแต่ตัวนี้คือเรียกได้ว่า buff แล้วออก skill ถี่นะครับสลับกันออกค่อนข้างจะเจ๋งมากอ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ดีกว่าเพราะว่ามีคนบอกว่าพี่มันต้องทดสอบกับตัวต้นฉบับแล้วก็คือตัวอ่าบราวน์เมกลอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่า เจอบราวน์เมกลเก้าดาว max อ่าบราวน์เมกลเกียร์ตึงอยู่เหมือนกันนะ ของ ไอ ดี สองนะครับอ่ะมาลองดูกันนะครับว่าเจอบราวน์เมกลเก้าดาว max อ่ะดูครับว่า จะสู้ได้ไหมอันนี้อยู่ในเดือนนะมันก็เลยได้ buff เดือนตรงปล่อยตัวไวนะครับฉะนั้นเนี่ยเก้าดาวบวกสองครับปล่อยตัวได้สู้กับเก้าดาว max อ่ะซึ่งนะ ทางนั้นมีโดนแน่นอนครับทางนั้นผมใส่เกียร์ อ่าไมโครโฟนสิบปีนะครับ อ่าดูแล้วกันนะ ผมว่ามันก็ อ่าในใจคิดว่าไม่น่าจะสูสีจริงๆนะอ่ะแต่เดี๋ยวต้องดูนะครับเพราะว่าธาตุเขาชนะกันเองนะครับพอธาตุเขาชนะกันเองโอ้โหแล้วดูโดนดีบง debuff นะครับอ่าดูนะครับ อันนี้ให้ดูเลยนะเผื่อบางคนแบบว่าเอ้ยอย่างนี้นะปั้นบาวมายากลก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่บาวมายากลมันโดน nerf ไปเยอะมากๆแต่อย่างที่บอกว่าตัวนี้ผมก็ยังมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้ถึงขั้นแบบโหโหดขั้นสุด โกงทีนี้ว่าไม่เคยมีตัวไหนโกงมาก่อนผมว่าไอ้โกงสุดๆน่ะมันเคยเป็นพวกแฝงคลินะอันนั้นโกงกว่าคือไม่มีตัวไหนสู้ได้เลย นะครับเรียกได้ว่าดวลเดี่ยวนี่คือแบบว่าชนะทุกตัวคือเก่งนะมันเก่งแหละนะแต่ก็อย่างที่เห็นนะว่าอ่า damage เขายังไม่ได้แบบว่า กระจุยเนี่ยพอตีกับบาวไมกล ก็สุดท้ายดันเขาติดป้อม อ่ะเอาแบบนี้แล้วกัน นะก็ไม่ถึงขั้นแบบชนะขาดลุยกระจุยกระจายนะครับอ่ะแต่ก็เนาะเราเก้าดาวบวกสองอ่ะเดี๋ยวจะมีข้อคอรหาอีกนะครับ อ่าอย่างที่บอกผมรีวิวก็ตามนั้นครับนี่เกียร์แล้วก็ใส่เกียร์ดีแล้วอ่ะสุดท้ายชนะก็ชนะครับนานนิดนึง ยังไงคือเหมือนประมาณว่ายังไงเราก็มองว่าต้องพึ่งตัวอื่น อยู่อยู่เหมือนกันนะ อ่านะก็คือเอาไปเล่นร่วมแล้วกันนะครับอ่ะตัวต่อมาครับทดสอบกับไทจิอ่าเพราะมีคนถามเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับว่าไทจิยังดีอยู่ไหมถ้าจะแพ้ไทจิเพราะว่าไทจิมีหยุดห้านะไทจิเก้าดาว max P ร้อยครับ ไอ ดี สอง ผมก็ยังใช้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะกันนะ เดี๋ยวไทจิไม่ติดหยุดห้าแล้วว่าเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนผมไปย้อนดูก่อน ผมย้อนดูก่อนผมว่าผมได้หยุดห้านะของไทจินะครับ อ่ะติดแล้วติดแล้วเห็นแล้ว แต่ติดน้อยเหลือเกินนะครับ ดูนะครับคือบางตัวเนอะ พอแบบมันผ่านเดือนไปไกลอ่ะมันก็จะมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งเราไม่สามารถบอกได้ครับว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวไหน อ่าอันนี้คือเรียกได้ว่าโอ้โหไทจินี่หลบหลบร้อย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอดูก่อน ไทจินี่ผมหลบร้อยกว่าต้านร้อยกว่านะแล้วก็อัปเกรดธาตุช่องสุดท้ายด้วย ใช่เพียงแต่ว่าไม่มีโดนแน่นอนแค่นั้นเองจริงๆเรื่องความถึกมันก็น่าจะยืนได้นะ ไทจิผมหลบร้อยหนึ่งครับต้านร้อยแปดสิบเอ็ดพระเจ้า พอมันมีอย่างนี้ปุ๊บมันก็ ไม่ไหวครับโดนยำเลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองคุณกินหน่อยคุณกินที่ผมก็ยังมองว่าเฮ้ยมันก็ยังได้อยู่นะคุณกินก็ยังถือว่าสตันค่อนข้างจะแม่นคือพอเทียบกับไทจินะตอนนี้นะไทจิกับคุณกินนะผมให้คุณกิน ให้คุณกินเลยเพราะว่ามันเป็นพลังไฟเหมือนกัน อ่านะครับแต่ว่าอนาคตนะ ผมว่าคุณกินก็คงต้องโดนเหมือนไทจินั่นแหละนะเออแต่ว่าไทจิมันก็ออกมา ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ กลางปีที่แล้วหรือเปล่า ก็ไม่ได้นานเนาะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ค่อยมา รีวิวทดสอบกันชัดๆอีกทีแล้วกันนะเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดราม่าเยอะ เออเดี๋ยวทดสอบ Ranger ไปก่อนอ่ะมาดู คุณกินครับอ่ะมาดูครับคุณกิน Hyper Max ครับดูครับว่า มันจะยืนคุยกันนานไหมนะครับ คุณกินเนี่ยตัว bug ของแท้เลยนะครับ เพราะว่ามันมัน damage ข้ามกับหนักค่อนข้างจะโกงแต่จริงๆตัวบราวตัวนี้เนี่ยเกมก็ใส่ค่าพลังโจมตีมาเยอะนะอ่ะดูนะครับนี่โดน stun ทางนั้นก็โดนกระเด็นสูสีครับสูสีอ่าคุณกินที่ผมมองว่าคุณกินน่ะเหมือนเป็นตัว bug อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าโดยปกติ Ranger สายพลังเนี่ยเวลาทดสอบแล้วมันอ่ายืนกันนานๆใช่ไหม มันมันเพราะว่ามันมีฮิวเลือดนะครับแต่ว่าคุณกินไม่มีนะครับคุณกินมีแค่อมตะนะครับคุณกินมีอมตะมีเกราะเลือด นะครับแต่ดูนะครับ ผมก็เลยบอกเลยนะครับว่า อ่าน้องๆที่ถามว่ามานะระหว่างปั้นคุณกินเก้าดาว max หรือบาร์นักรบเก้าดาว max เนี่ยชอบทางไหนไปทางนั้นไม่ห้ามเลย ไม่ห้ามเลยครับผมมองว่ามันก็ค่อนข้างจะ อ่าดีนะครับ คือยังดีอยู่ยังอยู่ในเกณฑ์การใช้งานที่ดีอยู่นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวทดสอบตัวสุดท้ายอันนี้คือน่าจะมีความห่างอยู่เยอะอยู่นะคุณกินนะ โอ้คุณกินยังค่อนข้างจะโหดจริงๆคือไอดีไหนที่คือถ้าจะเลือกปั้นเก้าดาว max อะผมก็อย่างที่บอกว่าผมก็อาจจะเลือกให้ยากนะเพราะว่าบางทีมันก็มีตัวรักตัวชอบตัวโปรดโหคุยกันนานครับสนิทกันแล้ว ตอนนี้เขาสนิทกันแล้วนะ เออนะครับฉะนั้นจิ๋วคุณกินก็ยังเจ๋งนะส่วนเราก็จิ๋วจ้าเจ๋วครับแล้วก็อยู่ในเดือน นะครับอ่ะตัวสุดท้ายเจอกับบอสมืด อ่ะมาดูกันครับอ่าจะขึ้นเก้าดาวครับต้องมีเกียร์ support นิดนึงนะ เออนะเพราะว่าแรกก็จะเพิ่มขึ้นมาอันนี้คือเป็นเจ็ดร้อยแปดถือว่าเยอะนะจริงๆถือว่าเยอะนะครับ แต่ผมมีเกียร์ได้เท่านี้เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยต้องต้องสามจุดนะครับเดือนหน้าว่ากันตรงๆนะ โอ้โหนี่ครับ อ่าบอสมืดเก้าดาว max ครับ ของ ไอ ดี สองแต่ว่าไม่มีโดนแน่นอน อย่างที่บอกแหละนะครับว่าเกียร์มันจะยกระดับ Ranger ได้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับ มาดูดี เนี่ยเห็นไหมก็คือ ถ้าอยากเห็น damage ไทยเดี๋ยวผม เดี๋ยวรอวันวันวันเสาร์แล้วกันเดี๋ยววันเสาร์นะเอา ไอ ดี ห้ามารีวิวให้ดูนะครับเพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันผมยังไม่ได้ทดสอบผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าใส่อัปเกรดห้าทดสอบกับ Ranger เนี่ยมันจะมี หายเป็นควันไหมแบบกลายเป็นควันบ้างไหม คือเราจะนึกถึงนะ อ่าบอทมืดนะครับบาวร็อกนะครับที่แบบว่ายิงศัตรูแล้วแบบโอ้โหมันกลายเป็นควันไปหมดเลยนะครับ อ่ะบินไก่ โอเคบินไก่ดูเกียร์ซิอ่ะมาดูซิอ่ะเราจะต้านเขาอยู่ไหม อ่ะมาลองดูกันครับ เออหลังๆนี่ผมก็ไม่ค่อยชอบอยู่เหมือนกันนะ ตีกับบินดุครับบางทีเอ่อบอทมันปล่อยบินมาเยอะเหลือเกินครับแต่ว่าถ้าตรงๆนะเล่นเป็นทีมคือแบบว่าเขาค่อนข้างจะแม่นสูงมากๆครับ ขนาดแบบว่าคลิปที่ผมทดสอบแบบไม่ได้ใส่เกียร์ โดนแน่นอนนะผมว่ามันยังค่อนข้างจะแม่นมากๆครับเพียงแต่ว่าความโหดมันยังอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบชัดเจนมากนักนะถ้าเกียร์แบบทั่วๆไปนะ แต่พอแบบเกียร์ดีๆปุ๊บนี่คือแบบโอ้ พระเจ้านะครับค่อนข้างจะโกงเลยทีเดียวอ่ะบินบินมา อ่าดูดิ อ่าซัดแตกอยู่ซัดแตกอยู่นะครับ save item ไว้ก่อน อ่าจังหวะนี้ <laughs> มันมาทะลวงป้อมเราแล้ว ไหวไหมอ่ะเอาอยู่อ่ะอย่างน้อยก็ผลักไปยังแนวหลังนะอ่ะตู้กระชานะ อ่านะครับอ่ะฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ช่องเก่าผมขอยังไม่พูดในนี้แล้วกันเผื่อมัน โดนจับคำพูดอีกนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอ่ามีมีคนบอกว่า ไปโดนเรื่องคำหยาบอะไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับไม่เกี่ยวผมพูด หยาบเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ อันนี้มัน ต้องลองไปถามหลังบ้านดูนะครับแมคโคนอสกับช่องผมโดนเหมือนกันครับโดนเหมือนกันแล้วก็โดนในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันมากๆนะ โดนเหมือนกันครับโดนข้อหาเดียวกันด้วยเราคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะระมัดระวังตัวครับแล้วก็ช่องใหม่ของผมที่ลงเนี่ยก็โดนด้วยคือพอผมโดนปุ๊บเนี่ยผมรีบทักไปหาแมคโคนอสเลย เพราะว่า อยากทราบสาเหตุว่าโดน เหมือนกันไหมนะครับ อ่ะงั้นฝากติดตามก่อนอ่ารอหนึ่งสัปดาห์ครับเดี๋ยวกลับไปช่องเดิมนะอ่าส่วนช่องนี้ก็ถือว่าปั้นทิ้งไว้แล้วกัน อ่านะครับเดี๋ยว stream อ่าเตรียม <laughs> เป็นกำลังใจให้ ที เค เลยนะ ท้อแท้เลยครับอ่ะแต่ชีวิตต้องสู้ครับมาดูครับอันนี้ ผมว่ามัน มันมันต้องมีผมว่าของมันต้องมีแต่ก็บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าพลาดรอบนี้มันยังมีโอกาสอยู่นะครับใน อ่าปีนี้ครับช่วงเวลาที่เหลือครับก็จะมีพฤษภาคมนะครับกับกันยายนนะเป็นรอบแสงมืดเก่ามาอย่างละสองตัวนะครับแสงสองมืดสอง ก็ใช้คำว่ามีโอกาสที่ตัวเนี้ย คือผมนึกย้อนถึงพวกแบบบอทมืดเบาล็อกนะที่เกมแบบว่าขยันขายมากนะครับเอากลับมาแบบบ่อยเอามาถี่นะผมก็เลยมองว่าในปีนี้มีโอกาสที่จะเห็น ตัวเนี้ยอีกอย่างน้อยๆสองครั้งนะครับไม่พฤษภาก็กันยามาแน่ๆหนึ่งครั้งครับกับอีกครั้งหนึ่งก็คือธันวาคมเป็นธาตุยอดนิยมแน่นอนโดยที่ผมฟันธงเลยว่าจะเป็นธาตุยอดนิยมในธาตุมืดตอนเดือนธันวาคมมาขายแน่ๆนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอยากให้ได้ตอนที่มันเก่งจัดๆควรเปิดในเดือนนี้มันเก่งจัดมากจริงๆนะครับเกียร์พื้นฐานสมมติเราอยู่ในลีกที่แบบมีแต่เกียร์พื้นฐานน่ะเราก็จะเหนือกว่าชาวบ้านเขาอยู่แล้วนะครับอันนี้คือผมมองในเรื่องที่ว่าเพื่อนๆอาจจะมีเกียร์ไม่ค่อยดีแต่พอตัว Ranger ดีปุ๊บเนี่ยโหดกว่าละแวกนั้นแน่นอนแต่พอไปเจอละแวกที่เขาก็โหดเหมือนกันเนี่ยเกียร์ก็จะมีผลต่อความโหด Ranger อันนี้เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกียร์โหดตัวนี้มันก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแล้วก็แนะนำว่าขึ้นเก้าดาวพอดูแล้วครับ นี่เท่แบบ สุดจริงๆนะอ่ะฉะนั้นใครอยากได้ Ranger ครับ และควรจะมีเกียร์ดีๆ แนะนำไปแล้วครับว่าในแพ็คมีเกียร์ดีๆ support ครับ ก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ MARU SHOP ราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทั้ง ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับสินค้า flash sale ติดตามร้านค้านะราคาจะพิเศษนะครับมีโควต้านิดนึงนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็ผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนนะปลอดภัยไว้ใจได้นะสนใจไปจัดด่วนครับแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับ MARU SHOP ราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มอ่ะใครพร้อมรีบไปจัดนะขอให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์นะครับของในแพ็คตามที่ต้องการนะครับที่ร้าน MARU SHOP นะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ